แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยทำท่าว่าคดีใกล้จะปิดเต็มทีแล้วนะครับกรณีที่มีการยิงคุณพีระตันติเสรณี
ครับ
อดีตนายกเทศมนตรีนครสงขลาเสียชีวิตนะฮะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการจับกลุ่มคนร้ายได้บางส่วนแล้วนะครับจนกระทั่งล่าสุดได้มีการจับกลุ่มนายอุทิศชูช่วย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะฮะ หลังจากจับกลุ่มได้แล้ววันนี้นะฮะพลตำรวจเอกรัชตะเย็นซวงที่ปรึกษาสบ10ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะก็สรุปความให้ฟังว่าคดีนี้ตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหา10คนเป็นผู้จ้างวานฆ่า3คนและร่วมกันฆ่าเนี่ย7คนฮะการจับกุมนายอุทิศถือว่าเป็นการปิดคดีนี้นะฮะถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธก็ตามแต่ตำรวจมั่นใจในหลักฐานที่มีอยู่นะฮะคดีนี้ตอนนี้นะฮะผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมแล้วเนี่ยมีอยู่5คนด้วยกันนะฮะก็มีอุทิศชูช่วยเนี่ยรายล่าสุดนะฮะ
ครับ
กิติชูช่วยน้องชายนายอุทิศไพศาลหนูพันธ์นิวัฒน์รัตแก้วแล้วก็ชวนหมวดหมี แล้วก็ยังมีอีก5คนที่ออกหมายจับอยู่นะฮะมีปราโมทแสงอรุณนายกอบต.ท่าบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาชยันหนูพันธ์อาทิตย์ด้วงมากณัฐพลนักเลแล้วก็สุดขีดจันเขียวตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปราโมทเนี่ยนะฮะคนที่ชื่อปราโมทแสงอรุณเนี่ยนะฮะ มีศักดิ์เป็นน้าชายของอุทิศ ถูกแจ้งข้อหาจ้างวานฆ่าเช่นกันแต่ตอนนี้เขายังไม่พบตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะฮะเพราะว่ามีการไหวตัวทันนะครับ
ครับ อืม
นี่นะฮะวันนี้ก็ช่วงที่มีการแถลงข่าวนะครับทั้งคุณแม่แล้วก็ภรรยาของ ทางคุณพีระนะฮะก็มายืนฟังการแถลงข่าวเอารูปถ่ายของคุณพีระมาด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มาขอบคุณตำรวจแล้วก็คัดค้านการประกันตัวนะครับแต่ว่าวันนี้ พนักงานสอบสวนของสภ.เมืองสงขลานะฮะก็พานายอุทิศไปที่ศาลจังหวัดสงขลาเพื่อขออำนาจศาลผัดฟ้องฝากขังนะครับนี่นะฮะ ซึ่งชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยก็คัดค้านการประกันตัวนะฮะก็มีทนายความแล้วก็ญาติของ นายอุทิศนี่นะฮะเตรียมยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลด้วยเงินสด5ล้านแต่ก็มีญาติของคุณพีระแล้วก็ชาวสงขลานะฮะไม่น้อยไปรวมตัวที่หน้าศาลจังหวัดสงขลาเหมือนกันคัดค้านการประกันตัวแต่ที่สุดแล้วเนี่ยศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวนายอุทิศนะฮะใช้หลักทรัพย์วงเงิน3ล้านบาท แต่ว่าพอนายอุทิศได้ประกันตัวไปก็ไปโพสต์ใน Facebook นะฮะ
ครับ
ก็ประมาณว่าคือตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์และจะขอต่อสู้คดีต่อไปนะฮะ
ครับ
และอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะว่า5คนที่กำลังถูกออกหมายจับนะฮะ1ใน5ก็คือปราโมทแสงอรุณนายกอบต.ท่าบอนอำเภอระโนดเนี่ยนะฮะ ชุดสืบสวนของตำรวจเนี่ยรายงานนะครับว่านายปราโมทเนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาจ้างวานฆ่าเนี่ยนะฮะ เป็นเจ้าของซุ้มมือปืนซุ้มระโนดนะฮะ
อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มมือปืนที่สังหารคุณพีระ ในส่วนของคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าถือว่าปิดลงแล้ว
ครับ
เพราะว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ตำรวจสามารถจับกุมได้ทั้งมือปืนผู้ว่าจ้างผู้ร่วมก่อการนะครับหลักฐานชิ้นสำคัญนี้เป็นรายงานข่าวนะฮะ
ครับ
หลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ศาลอนุมัติหมายจับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของนายอุทิศเมื่อตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นพบ ในภาพนั้นมีการประชุมอยู่ในบ้าน แล้วก็มีผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนที่จับตัวไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยร่วมประชุมอยู่ด้วย โดยที่นายอุทิศนั่งหัวโต๊ะนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของการเชิญตัวนายอุทิศไปสอบสวนเมื่อวันที่ 7 มกราคม
ครับ
คือไปค้นบ้านแล้วก็ไปเจอภาพในกล้องวงจรปิดเอ๊ะอุทิศนี่นั่งหัวโต๊ะและในที่ประชุมอ้าวมีมือปืนคนนี้อยู่ด้วย นี่แหละฮะ
ฉะนั้นคุณอุทิศก็ต้องตอบ
ก็ต้องตอบ
ให้ทางตำรวจนะฮะ ทราบเพราะตำรวจเขาถามว่าเนี่ยในภาพวงจรปิดเนี่ยคุยอะไรกัน คนนี้เป็นมือปืนเนี่ยคุยอะไรกันอยู่
ครับ
นะฮะซึ่งคุณอุทิศก็ต้องตอบและพอตอบแล้วเนี่ยตำรวจก็จะไปสอบมือปืน ว่าตรงกันไหม คุณประชุมเรื่องอะไรกันบ้าง
โอ้
ครับ
ใช่ไหมพอคุณอุทิศตอบแล้วเนี่ยซึ่งมือปืนเนี่ยตำรวจจับได้แล้ว
ครับ
ก็จะได้ไปถามว่าใช่ไหม <coughs> คุณไปบ้านเขาวันนี้คุยเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องอะไรมันก็ต้องตอบตรงกัน
ครับ
นะฮะ